สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดราคาต่อรองเปิดมาที่แอสตันวิลล่าต่อเสมอควบครึ่งมองว่าเกมนี้เจ้าบ้านวิลล่ายังคงดูดีมีภาษีในการเก็บชัยมากกว่าพอสมควรแม้ผลงานในลีกค่อนข้างจะทุลักทุเลไม่ต่างกันแต่อย่างน้อยๆเนี่ยพวกเขาก็ได้พักมากกว่าและได้เล่นในรังเหย้าของตัวเองซึ่งสามารถกุมความได้เปรียบเพิ่มอีกนิดหน่อยเชื่อว่าแมตช์ลีกคัพล่าสุดที่ได้ถล่มโบตัน สี่หนึ่ง น่าจะช่วยปลุกขวัญและกำลังใจกลับมาสู่ทีมได้พอสมควรขณะเดียวกันทีมเยือนเวสต์แฮมกับผลงานในลีกยังหนีไม่พ้นความพ่ายแพ้หลังปราชัยรวดสามนัดซ้อนและยิงใครไม่ได้สักลูกเดียวน่าจะพอบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างแถมกลางสัปดาห์ในคืนวันพฤหัสก็เพิ่งจะบุกไปเยือนวีบอกฉะนั้นพวกเขาเนี่ยได้พักฟื้นฟูร่างกายน้อยกว่าแน่นอนเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แนะนำอยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุดฟันธงจัดโลดสิงห์ผงาดปาดหน้าเค้กสกอร์ดีค่า สองหนึ่ง ต่อแอสตันวิลล่าความมั่นใจ แปดเต็มสิบคู่ที่สอง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ พบกับนอตติงแฮม ฮอตสเปอร์ราคาต่อรองเปิดมาที่สเปอร์ต่อหนึ่งลูกครึ่งมีความรู้สึกว่าเจ้าถิ่นฟอเรสต์จะเริ่มดีแตกในแมตช์นี้นะครับแม้ตลอดสามเกมที่ผ่านมาทุกรายการจะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจแต่การเผชิญหน้ากับสายแข็งอย่างสเปอร์ซึ่งสามเกมในลีกก็ยังไม่แพ้ใครและคว้าชัยไปทั้งหมดสองครั้งแถมผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นเจ็ดประตูบอกเลยว่าเกมรุกจัดจ้านงานดีแน่นอนถ้าหากเทียบ line up ของทั้งคู่แล้วยังมองว่าทางด้านทีมเยือนมาเข้มแทบทุกตำแหน่งและน่าจะทำลายความมั่นใจของเจ้าบ้านได้ไม่ยากเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่ายแนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาฟันธงจัดหนักไก่เดือยทองพยองเดชสกอร์ที่คาด สองศูนย์ ต่อสเปอร์ความมั่นใจ แปดเต็มสิบ
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน